พี่นะ หลังจากนี้กูคือเสือดำ กูคือโจร กูเกลียดนะ ไอ้คำพูดเพราะๆของไอ้พวกในเมืองหลวง ไอ้พวกปากปราศัยใจเชือดคอกูไม่ชอบ จำเอาไว้นะ จ๊ะจ๋า คุณขาครับผม อย่าพูดให้กูได้ยิน มันจะมีเพียง ไอ้และอี มึงกับกูเท่านั้น มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจแล้วจ้ะพี่
เข้าใจแล้วจ้ะพี่เหรอ มึง เข้าใจกูไหม อีเดือน
รู้แล้วจ้ะพี่
รู้แล้วจ้ะพี่เหรอ หูมึงแตกเลย กูไม่ชอบคนพูดเพราะ มึงเข้าใจกูไหมอีเดือน
กูรู้แล้วชิบหาย
เออ ต้องแบบนี้สิวะ อย่าพูดคำพูดเพราะให้กูได้ยินอีกนะ กูชอบแบบนี้ ตัวอย่างมีแล้ว เห็นหรือยัง กูไม่ชอบอะไร อย่าพูดให้กูได้ยินเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วนายท่าน
ขอรับในท่านเหรอ ไอ้ โอ้โห
โอ้ย
เก่งหน้ารับตีนเหรอ
มึงโดนอะไรกันน่ะกูโดนมือ โอ้ยกูส้นตีนเลย
จำไว้ด้วยนะ อย่าพูดให้กูได้ยินอีก
มองเหี้ยอะไรล่ะ
เออกูชอบ ต้องอย่างนี้ ดูไว้ด้วย
ดูกูดิสัก
<laughs> เด็กดี
ต้องอย่างกูดิ
ใจมึงได้ว่ะ
เออ
นี่แล้ววะสมกับเป็นลูกของโจร
กูน่ะเหี้ยอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs>
ไอพ่อ
ถูกใจ มันช่างถูกใจกูเสือดำจริงๆ เออ ต้องทำมาทำแม่แบบนี้
กูแล้ว
เข้าใจนะ
ใครมันซีเลนอย่างแม่งซูหลิงแล้วก่อน
<laughs> ดี จำใส่กะลาหัวไว้ด้วย สิ่งที่กูไม่ชอบ อย่าทำอีก